สวัสดีค่ะทุกคนกัปตันบิวตี้นะคะ คลิปนี้นะคะบิวจะมาแชร์วิธีในการเตรียมตัวสอบสังคมศึกษา A-Level ของบิวนะคะว่าบิวเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นความลับมากๆนะคะลับแบบลับมากๆ ห้ามบอกใครเด็ดขาดนะคะ เป็นความลับระหว่างฉันกับเธอเธอที่ดูอยู่นะคะ แต่ว่าแชร์ได้นะคะ แชร์ได้รักใครชอบใครแชร์รักบิวชอบบิวแชร์นะคะ กดไลค์ยิ่งดีกด subscribe นี่ผมรักเลยค่ะ เอาเป็นว่าไม่อยากเสียเวลามากนะคะ ไปดูกันค่ะ แต่ว่าห้ามบอกใครนะ ห้ามบอกใคร สวัสดีค่ะ กัปตันบิวตี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะบิวจะมาแชร์เทคนิคในการเตรียมตัวสอบวิชาสังคมศึกษา A-Level ของบิวนะคะ ว่าอ่านหนังสือยังไงเรียนที่ไหนอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยก่อนจะเริ่มนะคะ อยากฝากบอกถึงน้องๆสายวิทย์หลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะเทวิชาสังคมศึกษานะคะว่าอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งเราเป็นเด็กสายวิทย์ก็จริงนะคะ แต่ว่าคณะทางสายวิทย์หลายคณะแพทย์ทันตะสัตวเภสัชยังคงต้องใช้วิชาสังคมในการยื่นนะคะ สัดส่วนอาจจะน้อยนะคะ แต่ก็เป็นสัดส่วนที่น่าเก็บ อีกอย่างวิชาสังคมศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่ควรสอบเก็บไว้ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะยื่นคณะสำรองต่างๆเนี่ยเราจะได้มียื่นนะคะ เพราะว่าหลายคณะเนี่ยต้องใช้วิชาสังคมศึกษานะคะ อย่าเพิ่งเทนะคะ อย่าเพิ่งเท อย่างที่ทุกคนรู้กันอีกแล้วนะคะ ว่าวิชาสังคมศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะมาก มากแบบ ถ้าให้เรากลับไปนั่งอ่านทุกเล่มที่เคยเรียนมา มันก็เสียเวลาใช่ปะอีกอย่างคือมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะจำได้ทุกอย่างที่เราอ่านอะเพราะฉะนั้นบิวก็เลยหาวิธีที่เราจะใช้เวลากับมันน้อยลง แล้วก็วิธีที่เราจะสามารถซึมซับเนื้อหา แล้วก็เป็นแก่นหลักๆของเนื้อหาได้ดี บิวก็เลยเลือกวิธีการเรียนเอาค่ะ โดยบิวเลือกคอร์สของ เด็ก-D School นะคะ เป็นคอร์สพิชิต TCAS สังคมศึกษานะคะ สอนโดยอาจารย์ดร.กนกจันทราค่ะ สปอนเซอร์ใช่ค่ะ สปอนเซอร์ แต่ว่าเรียนจริงๆนะ คือแบบเนี่ย เปิดให้ดูเลยทุกหน้ามีลายมือของมิวหมดนะคะ บิวเรียนจริงๆนะคะ ไม่ได้มาหลอก ไม่ได้เป็นก้องเก้งก้องแกงนะคะ เรียนจริงนะคะ ถ้าถามว่าแบบทำไมบิวถึงเลือกคอร์สนี้ ก็คือบอกเลยว่าส่วนตัวบิวอะเคยเรียนกับอาจารย์ดร.กนกจันทรามาแล้ว แล้วรู้สึกว่าชอบวิธีการสอนของเขา อาจารย์เนี่ยเขาสามารถแบบย่อยเนื้อหาที่แบบมันเยอะๆหนาๆ เหลือแค่กระดาษ A4 แผ่นเดียวบางๆได้ ซึ่งมันทำให้เราแบบประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดพื้นที่สมองในการจำมาทุกคน ดู story เป็นเรื่องราวได้ ซึ่งอาจารย์เขาก็ทำให้เราเห็นถึง story ตรงนั้น มันทำให้เราจำง่ายขึ้น คือเนื้อหามันครบทุกหมวดสาระที่เราเคยเรียนมาเลย แล้วอีกอย่างคือด้านหลังอ่ะเขามีโจทย์เป็นแบบข้อสอบย้อนหลังให้เราฝึกด้วย เขาก็ไม่ได้ให้โจทย์มาอย่างเดียวนะทุกคน เขามีเฉลยให้ด้วย ซึ่งอาจารย์เป็นคนเฉลยเองนะคะ แล้วก็เฉลยโดยละเอียดทุกข้อเลยนะทุกคน ในระหว่างที่อาจารย์เขาเฉลยอ่ะ อาจารย์เขาก็สอดแทรกเทคนิค แล้วก็สอดแทรกความรู้รอบตัวต่างๆให้เรารู้ด้วย มันก็เลยทำให้เราแบบมีความรู้รอบตัวเพิ่มขึ้น เวลาที่เราไปเจอข้อสอบแนวใหม่ๆ หรือว่าแบบข้อสอบที่เขาถามกว้างๆเนี่ย เราก็จะแบบเอ๊ะพอรู้ ยังมีฟังก์ชันที่พิเศษฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ก็คือฟังก์ชัน online test ค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าฟังก์ชันเนี้ยมันจะอยู่ในทุกๆท้ายบทเรียนทุกคน เราเรียนจบแล้วเขาก็จะมี test มาให้ว่า เอ้ย เราเข้าใจเนื้อหาแค่ไหน เขาก็จะมีคิดคะแนนแล้วก็แบบประเมินให้เลยนะว่าแบบเราแบบพลาดตรงไหนอ่อนตรงไหนอะไรเงี้ย นอกจากฟังก์ชัน online test ที่บิวพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่บิวเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันดีอ่ะ มันออกแบบมาเพื่อแบบ คนอย่างบิวอ่ะ ก็คือแบบเป็นคนขี้สงสัยเป็นแบบคุณหนูจะไม่แบบว่าแล้วเราอยากถามอาจารย์อะแต่ว่ามันไม่ใช่คอร์สสดใช่ไหมเราก็เลยแบบไม่รู้จะถามอาจารย์ยังไง ทางเด็กดีสคูลเนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันให้นะคะ ให้เราสามารถไปพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็จะมีพี่ทีมงานหรืออาจารย์เนี่ยคอยมาตอบให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าแบบว่าเอ้ยถ้าเรามีคำถามจะทำยังไงอ่ะก็ไปพิมพ์ถามในฟังก์ชันของเขาได้เลยค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลอยู่ว่าแบบเฮ้ยพี่มันจะเรียนทันไหมอะเนื้อหามันเยอะมากเลยเวลาเรียนมันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าทางเด็กดีสคูลเนี่ยเขาให้ระยะเวลาเราเรียนถึง 6 เดือนเลยนะทุกคน แล้ว 6 เดือนเนี่ยไม่ใช่ 6 เดือนตั้งแต่วันแรกที่ซื้อคอร์สนะ แต่เป็น 6 เดือนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเรียนนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่ทันทุกคนแบบมันเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกมากอะเมื่อกี้สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะทุกคน แต่อันนี้นะคะคือสุดท้ายแล้วท้ายสุดจริงๆทุกคน ใครนะคะที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นี่บอกเลยว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าคอร์สตัวนี้อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะทางเด็กดีสคูลเนี่ยเขาได้มีคอร์สติวออนไลน์ฟรี 10 หัวข้อเก็บคะแนนง่ายใน A-Level สังคมศึกษา ติวได้ 1 เดือนเต็มเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมชีทให้ดาวน์โหลดใต้คลิปเรียนเลย ถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะ ก็ไปกดลิงก์ใต้แคปชั่นนะคะ หรือว่าจะสแกน QR code หลังจบคลิปนี้ ก็ไปรับคอร์สฟรีได้เลยค่ะ บิวนะคะ เอาของฟรีมาแจกถึงที่ขนาดนี้แล้วนะคะ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะทุกคนเสียดายมากๆเลย แต่ว่าคลิปนี้นะคะบิวขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บิวด้วยนะคะ ไปแล้วนะ เหนื่อยแล้ว <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมไปเรียนกันนะคะ